พี่น้อง ได้แล้วอันสุดท้ายเนาะ อันนี้นะ บ่เป็นกุ้งเพเลย เป็นกุ้งแพ เฮ้อ ไม่มีอะไรที่ข้าทำไม่ได้ เอามาพี่น้อง สบายดีพี่น้อง อยู่กับช่องกินเที่ยวไปกับสาวลาว กินง่ายอยู่ง่ายตามสไตล์สาวลาว เฮาสิพามาทอดกุ้งเนาะ ก็มีคนขอมาว่าเฮ็ดกุ้งทอด กุ้งทอด บ่แม่นเพิ่นขอ แต่เพิ่นบอก <laughs> แต่สาวเพียวก็ยังบ่ทันเคยเฮ็ด เพิ่นว่า สาวเพียวน่าจะเฮ็ด ว่าจะเฮ็ดกุ้งแพเนาะ จักสิเป็นกุ้งแพหรือกุ้งพัง <laughs> อะไร กุ้งเพแหละ ก็บ่ฮู้เนาะ เฮายังบ่ทันเคยเฮ็ด ก็ลองเบิ่งเนาะ มา อันกุ้งที่เฮาไปใส่หั่นแหละพี่น้อง สาวเพียวใส่ตู้เย็นไว้ก็ยังสดคือเก่า เฮาใส่ฟรีซไว้ มา เฮาก็สิมาปรุงแป้งกันเลย ใส่เป็นแป้งทอดกรอบ ยี่ห้อเดอก็ได้ เอา ก็เอาลง แล้วก็ใส่เป็นน้ำเย็นจัด เพื่อให้แป้งเพิ่นขึ้นฟูเนาะ อันที่จริงแป้งตัวนี้เพิ่นปรุงรสมาแล้ว แต่สาวเพียวก็สิปรุงเพิ่มอีกจักหน่อยเนาะ ย้านมันจาง บ่มีอันตะกร้อตีแป้งเลย แป้งก็จะเป็นก้อน ก็ผสมน้ำลงไปอีก บ่ต้องให้เพิ่นข้นหลายเด้อ อันเฮ็ดกุ้งแพกุ้งหยัง เพราะเราบ่ได้ต้องการแบบแป้งเกาะหลายนะ น้ำเย็นนี่แหละ ถ้าบ่มีตะกร้อตีมันอยากจับกันเป็นก้อน พี่น้อง เฮาสิค้างน้ำมันไว้ ลืมบอก สาวเพียวสิอันทอดปีกไก่นำเด้อ <laughs> มีแต่ของทอด เฮาต้องแบบน้ำมันหลายแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง บ่ซั้นมันบ่ฟูขึ้นมา เดี๋ยวน้ำมันเฮาใส่หลายอยู่ แต่ว่าเฮาก็เอาไว้ใช้ครั้งหน้าได้เนาะ บ่ได้ถิ่ม ใส่อีก บ่ซั้นมันบ่เป็นขึ้นฟูให้เฮา ถ้าน้ำมันน้อย โอ้ บ่วงจมละ พี่น้อง เฮาสิอันเอือบไก่ไว้ แต่ของจืดมื้อนี้ เตรียมไอได้เลย <laughs> น้ำตาล ພີ່ນ້ອງ ໃສ່ກຸ້ງລົງໄປເລີຍ ຕຽມຈືນມັນ. ເບິ່ງເດີ ມັນຊິເປັນແນວໃດມັນ. <laughs> ບໍ່ເປັນກະບໍ່ຊີຣຽສດອກພີ່ນ້ອງ ບໍ່ເປັນແພກະຢ່າມັນ. ອຸ້ຍ. ກວດ ກວດເຂົ້າມານຳບັດນີ້ ໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ນຳກັນ. ແປ້ງກະຕິດກະຊອນຄ່ອຍໄດ້ບັດນີ້. กุ้งแพหรือกุ้งเพบุละ <laughs> ໝໍ້ຂາງນ້ອຍໆ ຕະແກງບັກໃຫຍ່ໆ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງ ໄດ້ຢູ່ ເຫັນວ່າ <laughs> ຄັ້งแรกของมือสมัครเล่น. ເອົາ ດຽວເຮົາພັກໄວ້ກ່ອນເນາະ ໃຫ້ເພິ່ນສະເດັດນ້ຳມັນ. ດຽວເອົາໂຕ ເຮັດຈົນເບິດແລ້ວລະ. ຄົນກ່ອນ ແປ້ງນອນກົ້ນ.
ພີ່ນ້ອງ ໄດ້ແລ້ວ ອັນສຸดท้າຍເນາະ ອັນນີ້ບໍ່ເປັນกุ้งเพเลย เป็นกุ้งแพ เฮ้อ ไม่มีอะไรที่ข้าทำไม่ได้ ເອົາມາພີ່ນ້ອງ ແລ້ວເຮົາກໍຊິມາທອດໄກ່ຕໍ່ໄດ້ບັດນີ້ <laughs> กินแต่ของทอด ກິນແລ້ວ ແລ້ວກໍເຫົ່າວົງໆ ປາດ ພີ້ ພີ່ນ້ອງ นี่ก็คือกุ้งแพเนาะ เป็นกุ้งแพให้อยู่ บ่เป็นกุ้งเพเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันจึงเห็นได้ชัดนี่ จับขึ้นแบบนี้เลย กินกับอันน้ำอันจิ้มไก่เนาะ เป็นน้ำจิ้มหวาน ມາ ເຮົາກໍຊິມາທອດໄກ່ຕໍ່ບັດນີ້ ເຮົາຊິກົວໄວ້ເນາະ ເພື່ອບໍ່ໃຫ້ເພິ່ນນັ້ນເຊົາກອບ ຖືກພັດລົມ. ແປ້ງກໍຄຸກໄປເລີຍເດີ້ພີ່ນ້ອງ. ອຸ້ຍ ໂອ້ຍ ຂ້ອຍຕົກໃຈ <laughs> ພີ່ນ້ອງເອີຍ <laughs> ตื่นเต้นตกใจเสียขวัญ ລົງໄປເລີຍບັດນີ້. ນ້ອຍກ່ອນ ໝໍ້ຂາງເຮົານ້ອຍ. ໄມ່ ຕົກໃຈເດ້. ทอดให้สุกๆ สีเข้มไปหน่อย <laughs> อ้าว มีแต่แนวตอดๆ บัดนี้ ของตอด ใส่จานเลย ทอดเพื่อองครักษ์พร้อมเด้อพี่น้อง ก็สิทอดเบิดเลย เอาพี่น้อง แล้วแหละ เมนูเฮากะสองอย่าง ทอดสองอย่างเนาะ ทอดปีกไก่กับทอดกุ้งแพเฮา มาเด้อจ้ะพี่น้อง มื้อนี้เมนูแบบบ่มีหมากเผ็ดเลย แล้วก็บ่มีปลาแดก <laughs> เมนูสำหรับเด็กน้อย หันเลย มาเด้อ ผู้เฒ่าก็กินได้ดอก ผู้เฒ่าคือเฮา <laughs> เออ อย่าปากจะให้กินอยู่ <laughs> อีนายเฒ่าขอกิน พี่น้อง เมนูกุ้งแพเฮาสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะพี่น้องเนาะ <laughs> นั่นแหละ เป็นครั้งแรกที่เฮ็ดกะ กุ้งกะหามาเองพู้ โซ่ ภูมิใจหลายอ้าง หามาเอง เฮ็ดกินเอง นักเลงพอคือเก่าพี่น้อง เอาละ สำหรับคลิปนี้กะมาเด้อพี่น้อง ทุกผู้ทุกคนเลย อยู่ฝั่งลาวฝั่งไทย อยู่ต่างประเทศ มาเด้อกินนำสาวเพียว เอา สำหรับคลิปนี้กะ ไผมักอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ สำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สบายดี